โอ้ติดนะครับ โอ้ มันทำอะไรครับดูตอดครับ ตอดดีมากครับ โอ้ตอดครับอยู่ ตอดแล้ว อุ้ยขาด สวัสดีทุกคนทุกท่านครับวันนี้เราก็มาตกปลากันบนแท่นปูนสีขาวแล้วครับวันนี้เราไม่ได้ตกกันไม้เดิมเราตกกันอีกไม้นึงครับเมื่อก่อนคลิปที่แล้วผมไปตกกันตรงนู้นครับเห็นหรือเปล่า ในแท่นปูนนู้นเป็นไฟสีแดงตรงนี้เป็นไฟสีเขียวครับแท่นปูนตรงนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าจะมีปลาเท่ากับตรงนู้นไหมเดี๋ยวเราลองมาดูกันครับว่าหมายจะหมานเท่ากับหมายตรงนู้นไหมโอเคครับไปดูกันเลย วันนี้ครับเราเอามา2คัน แล้วก็วันนี้ที่เราใช้กันคือสาวขนซาบิกิ นี่ซื้อจากร้านชาโดครับ เป็นเล็กที่สุดเลย เรามาลองดูครับว่า จะมีตัวไหม แล้วก็เหยื่อครับนี่ ในวันนี้ก็คือเหยื่อหมึกนะครับ ผมตัดเป็นชิ้นเล็กมาแล้ว ลองมาดูครับว่ามีปลาไหม ก่อนที่เราจะไปรับชมกันต่อครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ลองดูครับหย่อนไปเลย นี่เหยื่อเราไม่ได้ใส่นะครับ โอ้ติดนะครับ โอ้ โหนี่เหยื่อไม่ใส่ครับ นี่2ตัวเลย ตอนนี้ลงแค่คันเดียวครับอีกคันหนึ่งยังไม่ลงเลย นี่ลงปุ๊บปลากินเลยครับดูครับ นี่เหยื่อยังไม่ใส่นะครับ นี่ ปลากินดีมากตรงนี้ นี่กระพงข้างลาย1ตัว แค่หย่อนนะครับหย่อนไปใต้สะพานนี้เลย ถึงผู้ปิดครับ ไม่ต้องทำอะไรครับดูตอดครับ ตอดดีมากครับ โอ้หลุดไปตัวหนึ่ง อ๋อนี่ตัวเล็กครับนี่กระพงข้างลาย หย่อนไปเหมือนเดิมเลย แล้วก็ปิดหน้าลอกรอเลยครับ นี่ครับอยู่แล้ว นี่มันเหลือง มันเหลืองครับมันเหลือง อยู่แล้วครับ นี่มันเหลืองอีกแล้ว นี่ปลามันเหลือง มันเหลืองหรือที่นี่เขาเรียกลูกทัดครับ โอเค ถ้าปลาไม่กินก็อยู่เหยาะแบบนี้ครับ เอาขึ้นแล้วก็ลงช้าๆเอาขึ้นช้าๆลงช้าๆ นี่เอาแล้วครับโดนแล้ว นี่ มันเหลืองแล้วครับหนึ่งตัว ปลามันเหลืองหรือปลาลูกทัดครับตัวนี้ ลงไปที่เดิมครับ ตอนนี้อีกคันหนึ่งยังไม่ลงเลยครับ ปลากินดีมากตอนนี้ โอ้ต่อครับอยู่ โอ้ สองตัว ตอนนี้เหยื่อไม่ทันได้เกี่ยวเลยครับ ลองลงสาวขนอันเดียวดู ไม่เปลืองเหยื่อเลยครับนี่สองตัวเลย
Wow.
หย่อนลงไปเลย แล้วก็รอครับ ทำนี้ไปเรื่อยครับ แล้วก็ตั้งรอไว้ครับตรงนี้ ปลาจะฉวยครับนี่ฉวยแล้วครับ ไม่อยู่ครับ ถึงพื้นแล้วก็ปิดครับปิดหน้าลอก แล้วก็ตั้งรอสักพักครับ ถ้าตั้งรอสักพักก็ปลาไม่กิน เราต้องเรียกครับนี่ครับกระตุกนี้เรียกปลามาครับ นี่อยู่แล้ว อยู่แล้ว นี่ครับมันเหลือง หนึ่งตัว โอเค อยู่แล้วครับ อยู่แล้ว โอ้ลอกมีปัญหา นี่ โอ้ลูกทัดครับตรงนี้หนึ่งตัว โอเคครับไซส์ทอดครับตัวนี้ ลงที่เดิมเลยครับ ถึงพื้นมาปิดรอเลยครับตอนนี้ นี่อยู่แล้วครับอยู่แล้ว โอ้สองตัว นี่สองตัว มันเหลืองครับสองตัวเลย เดี๋ยวตัวเล็กก็จะปล่อยกันครับตัวนี้ นี่ ตัวเล็กครับมันเหลืองเราปล่อยกัน ไปเลยโอเค อยู่แล้ว นี่ครับหนึ่งตัว ปลามันเหลือง สนุกครับกับเกมปลาเล็กโอเค โอ้ ตรงนี้มีปลาขึ้นนะครับเดี๋ยวลองหย่อนดู หย่อนไปแล้วครับนี่ มีปลาขึ้นด้วยครับตรงนี้ อู้ตอดแรงด้วยนี่มีตัว มันเหลือง นี่ครับมันเหลือง อยู่ตรงกลางนะครับตรงนี้ นี่ ถึงพื้นแล้วปิดเลยครับ นี่ตอดเลยครับโอ้ ไม่อยู่ครับ อู้อ้าว พาติดเลยครับตัวนี้โอ้เสียดาย พาวิ่งแล้วก็ติดเลยครับ โอ้ติดเยอะด้วยอ้าว โอ้โหเรียบร้อยครับ ขาดแล้ว โอ้เสียดายมากครับตรงนี้ ด้วนแล้วครับคันนี้ด้วน ขาดแล้วครับ โอ้เสียดายจริง มาลองดูคันนี้ครับ นี่เหลือคันสุดท้ายแล้ว โอเคมาดูกัน โอเคครับตอนนี้ ใส่เหยื่อดูครับนี่เป็นเหยื่อหมึก คันนี้ครับคันเล็กๆคันเล็กกับคันนวลๆปกติปลาแล้วสนุกครับลองดู ตรงนี้ครับมีปลาขึ้นเยอะมากครับตรงนี้ ลองลงไปเรื่อยๆครับ ลงไปเลยครับ ปลาขึ้นเยอะมากฝั่งนี้ นี่ เราก็รอครับอูตอดเลยครับดูครับ ไม่อยู่นะ นี่คือปลาขึ้นเยอะมากเลย นี่ตอดแล้วครับนี่ ปลาขี้ตัง ตอนนี้กินผิวน้ำครับ ผมไม่หย่อนลงไปเยอะครับตอนนี้ ปลาขี้ตังต่อเต็มเลย เห็นไหม มีถ้าใครมีแหนี่ได้เปรียบเลยครับตรงนี้ เอ้า เอ้า ได้แล้วหนึ่งตัว <laughs> หนึ่งตัวตัวนี้ ปลาลายเสือหาหล่นไปแล้วครับโอเคเราไม่เอาอยู่แล้วครับตัวนี้เราปล่อยไปเลย ถึงพื้นแล้วปิดครับแล้วก็รอเลย นี่ตอดเลยดูเบ็ดครับ ตอดดีมากนี่อยู่แล้วโอ้ โหตามะ ตามะตัวนี้ โอ้ ตามะหนึ่งตัวตรงนี้โอเคเลยครับ เทียบมาอีกไม้ครับจอนไปเลย ปลาสะพานไอ้ปลาท่านปูนตรงนี้กินดีมากครับ ตอดดีกว่าตรงนู้นมากเลย นี่ตอดแล้วครับ นี่ ตอดแรงด้วย อยู่ มันเหลืองครับ นี่ ปลามันเหลืองโอเค นี่ครับท่านผู้ชม นี่ก็ไม่ถึง10 นาทีครับดูครับ ลงทุกไม้ได้ทุกไม้เลยนี่
Wow.
โอ้ครับเดี๋ยวขอเก็บปลาใส่กระติกก่อนครับ ครับมาดูมุมนี้กันบ้างครับนี่ ลงไปเลยครับ หย่อนให้ถึงพื้นเลยครับ โอเคถึงพื้นเป็นนลอกรอครับ เริ่มต่อแล้วครับ นี่ดูครับ อยู่แล้ว นี่ครับ กระพงข้างลายหนึ่งตัว นี่ครับตอดเลย โอ้ อยู่แล้วอู้ตัวนี้ นี่ สองตัว ครับปลามะหนึ่งตัว ก็ไปหนึ่งตัว ครับ ต่อแล้ว อุ้ยขาด อู้ ขาดเลย โอ้เสียดายครับ นี่ครับทุกคนครับ ตอนนี้คือ เบ็ดผม2ชุด ขาดหมดเลย อีกชุดหนึ่งติดหินครับอีกชุดหนึ่งโดนปลาดึงขาดครับต้องพวงตอนนี้ก็ไม่มีอุปกรณ์ครับนี่ ตะกัว นี่คือตะกัวของเราครับหาหินมาจากที่เรือครับพอมีหินเป็นตะกัว แล้วก็อันนี้ครับ อันนี้ก็เจออยู่ตรงที่ตกปลาเลยครับนี่ ก็มาลองทำดูครับวันนี้ผมก็ไม่ได้เอาตะกัวมาไม่ได้อุปกรณ์อะไรมาเลยผมกะจะมาเทสหมายเล่นดูครับ นี่ครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูกันเลยว่า จะอยู่ไหมโอเคไปดูกันเลยครับ ครับมาดูกันเลย หย่อนไปที่เดิมเลยครับนี่ ปลากินดุมากครับตรงนี้ อาจจะลงไปช้านะครับเพราะหินลูกมันเบาครับ โอ้ <coughs> อยู่แล้วได้ผลนะครับตอนนี้ นี่ หนึ่งตัว
Wow.
โอ้เหมือนจะอยู่นะ อยู่ด้วยครับนี่ กระพงข้างลายหนึ่งตัวครับนี่ตะกัวผมเท่มาก ยอดเลย โอเคครับทุกคน หมดครับอุปกรณ์ อันแรกปลาดึงขาดอันที่สองมาติดด้านใต้ขาดครับวันนี้ก็ ตกได้แป๊บเดียวครับประมาณ20 นาทีวันนี้เดี๋ยวมาดูว่า ได้ปลาเยอะขนาดไหน นี่คือ20 นาทีครับนี่ครับ โอเคเลยครับ ได้อยู่ครับหมายนี้แค่20 นาทีเอง ครับด้วนหมดเลยครับสองคันนี้ ขาดหมดเลย เสียดายมากครับปลากินดีมากเลยตรงนี้ เดี๋ยวครั้งหน้า เราก็มาซ้ำกันต่อแน่นอนครับวันนี้ไม่พอจริงๆนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ ผมก็ขอจบลาคลิปเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
3, 2, 1, go!